ไปดูมุมมองของท่านอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับคุณนันทิวัฒน์สามารถเนี่ยก็ให้ความเห็นในประเด็นเหล่านี้ได้บอกว่ากัมพูชาเนี่ยที่ผ่านมาพยายามที่จะ เดินเกมในการปิดล้อมไทยโดยการใช้เวทีระดับโลก ในการที่จะทำให้ไทยเนี่ยโดนโดนบีบ แต่ว่าโลกในหลายเวทีที่เขาพยายามที่จะขึ้นไปเนี่ยไม่ไม่ตอบรับประเด็นอิชชูของกัมพูชาก็ไล่ให้มาทวิภาคีซึ่งก็เป็นข้อดีกับเราที่เราจะใช้ประตูนี้ในการพูดคุยท่านอดีตเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยท่านก็โพสต์ใน Facebook นะครับเขาบอกว่าคือฮุนเซนเนี่ย ตั้งใจที่จะปิดล้อมไทย นำปัญหาฟ้องศาลโลกและนานาชาติก้าวล้ำไทยไปหลายก้าวแต่สุดท้ายไปไม่ได้ผล ไทยเนี่ยอาจจะช้าในการชี้แจงต่อชาวโลกว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าไทยไม่เคยโกหกไม่เคยสร้าง fake news วันนี้โลกเข้าใจไทยมากกว่าเดิม และเข้าใจว่า กัมพูชาเป็นนรกของชาวโลกนี่นี่นี่คือคำคำของที่ท่านนันทวัฒน์บอกนะครับ อเมริกาสั่งอายัดทรัพย์กว่า ห้าแสน ล้านของกลุ่มบริษัท Prince Holding คนจีนที่ทำธุรกิจกับฮุนเซน และก็ไม่นับก่อนหน้านี้ที่อเมริกาสั่งปิดกิจการของห้วยวันกรุ๊ป ที่คุณตอญาติของนายกกัมพูชาและไม่ให้ทำธุรกรรมทางการเงิน ท่านนนทิวัฒน์บอกว่าล่าสุดเกาหลีใต้แสดงความไม่พอใจอย่างมากที่คนเกาหลีถูกหลอกที่นรกแห่งนี้และถูกฆ่าตาย และก็จากตัวเลขนะครับมีคนเกาหลีสาบสูญมากกว่าสามร้อยคนและส่งเจ้าหน้าที่เกาหลีมาตรวจสอบข้อเท็จจริง และพร้อมจะส่งกองกำลังปฏิบัติการเพื่อช่วยชาวเกาหลีใต้ที่ถูกควบคุมตัวในสถานที่แห่งนี้